รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Sid Joyfriend ภูมิใจเสนอ Retro Game Version หนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sid Joyfriend นักแคสสมัครเล่นไม่เน้นเนื้อหาเอาฮาอย่างเดียวนะครับ วันนี้พบกับเกม คุนิโอ Soccer นะครับ ของ เฟมิคอม จะสนุกสนานจะเฮฮาบ้าบิ่นขนาดไหนก็ต้องติดตามรับชมได้เลยครับ เอาละครับ อันนี้เราจะเล่นเป็นลีกกันนะครับ นัดแรกนี่ครับ ให้เจอกับทีมชาติไทยเลยครับ เอาละครับ ลุยเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง โอ้โห ฟ้าผ่า เอาละโห ช็อตเลย ตอนนี้เราบังคับเป็นคุนิโอะนะครับ ตัวเดียว อ่า บอลฟ้าผ่า เอาครับ ส่งมา เอายังติด เอาตอนนี้ทีมชาติไทยได้บอล เอาเสียบอลฮะ เสียบอลให้กับญี่ปุ่นฮะ นี่ก็สื่อ อ้าว ลูกออกข้างครับ ทีมชาติไทยได้บอล เดี๋ยวต้องลงมาคุมบัญชาการเกม โอ้โห ลูกสิงโต ยังได้บอลอยู่ แต่ประตูยังเซฟได้นะครับ ประตูของเรา ส่งให้คุนิโอะ แหม แต่ทีมชาติไทยยิงสวนมาแต่ว่ายังได้อยู่ สิงโต แหม ยังรับได้ ทีมชาติญี่ปุ่นยังบุกไม่ขึ้นเลยครับ โอ้โห แล้วเสียประตูจนได้ครับ อือหือเอาละครับ ทีมชาติไทย นี่ครับ ของเรายิงก่อนเลยฮะ สกัดไว้ครับ เอาละครับ ได้บอล นี่ฮะ ของเราเสียบสกัดไว้ ลุยครับ ลุย ยิงครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห overhead kick เข้าไปเลย นี่มียิงสะใจด้วยครับ เสมอครับ อย่างทันควันหนึ่งหนึ่ง เอาละครับ คุนิโอและเพื่อนนะครับ นี่แน่อัดครับ ตัวลอยเลย ของเรายังกิ้งอยู่เลย เอาลูกบอลหายไปไหนครับ ลูกนินจาแหมแต่ยังรับได้อยู่ อ้าวกระดึบไปไหนนะครับ ลุกก็ลุกสิครับคุนิโอ นี่ครับสั่งการครับคุนิโอะส่งมา ลุกขึ้นแล้วแล้วครับลุกขึ้นแล้ว นี่ครับอัด อัดแล้วยิงทันทีโอ้โหติดประตูครับแต่ว่าตามซ้ำเข้าไปแล้วครับผมสองต่อหนึ่ง ครับผมญี่ปุ่นนำแล้วครับสองหนึ่ง เอาละครับเราได้บอล โอ้ฟ้าผ่าแหมแต่ไม่เป็นไรครับ ยิงแหมแต่ประตูไทยยังรับได้ครับนี่ครับอุ้ย โอ้โห เราอัดนี่เจอ เจอการปะทะของ ทีมชาติไทยครับเอาแล้วครับ ตอนนี้กองหน้าญี่ปุ่น แหมกองหน้าไทยครับ เอาฟ้าผ่า โอ้โหเสร็จเลยครับไทยตามตีเสมอได้ครับสองต่อสอง เอาละครับนี่ครับยิงสวนทันทีกระจายเป็นหนึ่งคน ตัวนี้มาสไลด์นี่ครับเอาไหล่กระแทกแล้วยิงสวนแหมประตูยังรับได้ ประตูไทยเปิดออกมานะครับให้กองหน้า ทีมนี้เล่นกัน เอาละครับยิงแล้วแหมแต่ประตูยังรับได้ครับของญี่ปุ่น หรือของทีมพระเอกของเรานี่เอง เอาละครับส่งมาให้กับ สไลด์ครับตัวหงายหมด หมดครึ่งแรกครับ เสมออยู่สองต่อสองนะครับ ไม่เปลี่ยนแผนครับเล่นแผนเดิมยิงทันที กระจายไปหนึ่งคน เดี๋ยวนะครับ ได้อยู่อัดไว้ครับแล้วยิง เรียบร้อยครับโอ้โห มีลูกตามน้ำครับของกองหน้าทางด้าน ด้านขวาครับ อ่าครับแซงนำนะครับสามสอง อ่าครับ คุนิโอวิ่งไปข้างหน้าก่อน เอาละครับ ส่งมาเอายิงทันทีเลยไหนนะครับลูก โอ้โหยังปัดได้ แล้วบอลไปไหน เอาละครับได้เตะมุม ญี่ปุ่นได้เตะมุมครับโยนมาแหม่ไม่โดน เอาละครับได้จังหวะยิงผู้รักษาประตูยังพุ่งปัดไปได้ ยังได้เตะมุมอยู่ครับญี่ปุ่น ทีมชาติไทยต้องครองเกมรับไว้ให้ดีๆเอาละครับส่งมาให้คุนิโอะแหมมงไม่โดน เปิด เปิดให้กองหลังครับเปิดคืนให้กองหลังอ้าวแต่เสียบอลแล้วทีมชาติไทยยิง overhead แหมประตูยังรับไว้ได้ เอาละครับ ขว้างบอลออกมา ส่งอ้าวแต่บอลยังสกัดไม่ขาดแหม แหมคุนิโอะกระดึบ เอ้ยกระดึบยิง บอลหายโอ้โหกระเด็น ประตูรับไว้ได้ครับ ต้องป้องกันให้อยู่ครับญี่ปุ่นตอนนี้นำอยู่ครับหนึ่งประตู เอาละครับไทยเปิดมา แล้วก็เปิดมาให้อีกหนึ่งคน นี่แน่เจอสไลด์คู่ครับแล้วยิงลูกยิง นี่ครับดาวกระจายโอ้โหประตูทะลุเลย ญี่ปุ่นนำห่างครับสี่ต่อสอง เอาละครับ แหมยิงแรงกว่าไทเกอร์ช็อตอีกนะครับ โอ้โหปะทะ ตาลายคู่ครับ เอาครับเวลาเหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้ว บอลออกข้างสนามไปทีมชาติไทยได้ทุ่ม ทุ่มคืนให้ประตู ประตูเลี้ยงออกมา แหม่สไลด์แล้วแหม่ยิงชนเสาโอ้โหฟ้าผ่า เอาละครับลูกบอลติดสายฟ้าแล้ว ทีมชาติไทยบุกขึ้นมา เอาละครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แหม่ ทีมชาติไทยได้ทุ่มครับ เอาละครับญี่ปุ่นต้องตั้งรับให้ดีๆครับ ส่งมาแหม่เสียบไม่โดนแล้วยิงนี่ครับทะลุสองตัวแหม่แต่ยังรับไว้ได้ โดนอัดครับ ยิงลูกนี้ยิงนี่ดาวกระจายนินจาเอาแหม่ซ้ำไม่ทันครับแต่ไทยชนะครับ เอ่อญี่ปุ่นชนะครับ สี่สอง ครับขออภัยด้วย เอาละครับ นัดต่อไป ไม่ทราบว่าเจออะไรอ่ะขอเจออันนี้โอ้โหเกาหลีใต้ครับ เอาละครับลุย ยิงแหมยิงก่อนเลยครับ สนามนี่ฝนตกนะครับ เอาละครับเกาหลีพาบอลขึ้นมา โอ้โหยิงโอ้โหเสร็จเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ เอา <laughs> มียิงซ้ำด้วย เอาละครับโดนประตูเสียประตูอย่างรวดเร็ว เอาครับยิงลูกดาวกระจายมาเรียบร้อยครับประตูทะลุเลย ญี่ปุ่นตามตีเสนออย่างรวดเร็วนะครับหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งฮะ เอาละครับ อัดเอาแล้วครับ ได้แล้วก็ยิงให้ทะลุครับยังครับ เอาครับโดนอัดแล้ว คนเดียวเรียกบอลแต่ว่ายิงลูกดากอนนินจาโอ้โหยังรับไปได้ประตู ผู้รักษาประตูเกาหลีใต้ส่งมาให้กับกองกลางแต่ว่าโดนอัดอ้าว ส่ง นี่ครับเจอเสียบแล้วส่งมาครับส่งมา นี่เนี่ยเสียบโอ้โหไม่โดน เสียบสไลด์มาได้ยิงมาขอบคุณ ยิงโอ้โหประตูยังรับนิ่งอ้าวโดนฟ้าผ่า โอ้โหอัดไม่โดนครับอัดไม่โดน เจอลูกยิงสายฟ้าประตูยังรับไว้ได้ บ่นอะไรครับคุณนิโอ แม่ปากอ้าวับปั๊บปั๊บปั๊บ เอาละครับ ส่งมา เจออาจครับนี่อาจแถมครับ เอากระดึบลุกขึ้นสิคุนิโอ อ่าแหม เวลาตอนนี้เหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีของเกมนะครับ ครึ่งแรก เอาละครับบอลมาถึงฝั่งซ้าย เกาหลีใต้มาถึงบอลก่อนแต่ว่าโดนอาจ ส่งมาครับ เดี๋ยว นี่แน่เจอไหลกระแทกครับแล้วยิงสวน เอาละครับประตูแหมประตูมาถึงก่อน ประตูเปิดยาวไปครับประตูเกาหลีใต้ส่งมาให้กับกองกลางตัวลุกโดนเข่าลอย นี่ครับโดนสไลด์ตาแหมตาค้างเลย เอา นี่แน่นี่แน่เจอไหลกระแทก ส่งครับ ส่งให้กองหน้าแล้วยิง overhead เอาแล้วพระเอกแหมพระเอกตามซ้ำไม่ทันแต่ว่ามีคนเพื่อนมาตามซ้ำครับ เอาละครับนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้ว เอาละครับ นี่แน่เจอสไลด์ส่งครับส่งให้เพื่อนทางด้านขวายิงประตูยังรับได้ ส่งมาคุนิโอ เดี๋ยวเดี๋ยวคุนิโอ หมอหมดเวลาครึ่งแรกครับ เอาละครับญี่ปุ่นนำอยู่สองต่อหนึ่งครับทีมพระเอกของเรา เอาละครับสไลด์ไปได้หนึ่งคน เข่าลอยกระโดดมา เอาละครับเตรียมตัวตอนนี้ลมมาแรงมากนะครับบอลนี่โอ้โหยิงทะลุเลย เอาละครับญี่ปุ่นนำห่างไปเป็นสามต่อหนึ่ง เอาละครับต่อมา ต่อโอ้โหฟ้าผ่าไม่มีใครเป็นอะไรเลย ครับตอนนี้ขึ้นลมแรงมากยิงมาแหมประตูญี่ปุ่นรับไว้ได้ครับพี่ก้าม โตของเรา สไลด์ไม่โดนครับคุนิโอ แต่ยังมีเพื่อนมาสกัดไว้ได้อ้าว ญี่ปุ่นตามเก็บบอลได้ ยิงประตูไม่มีปัญหาครับรับไว้ได้สบายๆ โอ้โหโดนอัดทั้งคู่ครับแล้วส่งให้เพื่อนที่อยู่ข้างหน้า อัดเอาแล้วครับ กองหน้ารับบอลไว้ยิงประตูรับได้ ผู้รักษาประตูเปิดบอลยาว ให้กับกองกลางตัวลุกนะครับของเกาหลีใต้แล้วส่งมาให้ทางด้านซ้าย บอลออก หลังไปนะครับเอาละครับ ประตูของญี่ปุ่นเตรียม เตะเปิดเกมขึ้นมา โอ้โหบอลอัดคู่ครับแต่ว่าเกาหลีเก็บบอลไว้ได้นะครับกองกลางตัวลุก เอาละครับตอนนี้ยิงลูกแหม่หยินหยางนะครับแต่ไม่เข้า ซ้ำอีกทีก็เข้ามือประตูฮะ โอ้โหฟ้าผ่า แหมแต่ส่งคืนให้ประตูครับเกาหลีใต้ต้องรีบทำเกมนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นนำไปสองลูกแล้วนะครับ เอาละครับไขว้หลังมาให้กับ กองหน้ามงยังไม่เข้าครับ เปิดมาให้กับเพจของเราโอ้โหโดนอัด ยอมไม่ได้ เอาละครับ overhead ส่งมาให้กับโอ้โหโดนอัดกระเด็นสองทีซ้อน โอ้โหยิงมาเนี่ยประตูยังไม่มีปัญหาครับรับไว้ได้เหนียวหนึบเลยทีเดียว เอาละครับคูนิโอรับบอลไว้ส่งให้เพื่อน ยิงแหมประตูรับได้ครับ เอาละครับเปิดบอลยาวมา กองกลางตัวรุกได้บอลครับแหม คิ้ว คิ้วงอนแล้วกันยิงแต่ยังรับได้ครับญี่ปุ่น เวลาเหลือห้าวินาทีครับใกล้จะทดเวลาบาดเจ็บแล้ว แหม อัดหน่อย โอ้โหยิงลูกกลางอากาศแต่ยังรับไว้ได้ครับ ส่งมาครับ นี่โอ้โหโดนอัดอีกแล้ว ยอมไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อุ้ยโอ้โห เอาคืนไม่ได้ แม่แต่ชนะครับสามต่อหนึ่ง เอาละครับ เจอกับมองโกเลียครับแหมมาศึก เอาละครับลุย ยิงนี่นะครับคุณนิโอต้องยิงก่อนฮะ อาร์ตเอาแล้ว โอ้โหลมมาแรงลูกยิงดากอนนินจาโอ้โหแต่ว่าติดกองหลังยิงซ้ำอีกทีนึงไหนบอลหายไปไหนเรียบร้อยครับ ญี่ปุ่นนำไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์แหมนำไวซะด้วยครับ เอาละครับ อาจครับ พี่ผมเปียมาเรียใบตองของเราส่งให้คูนิโอโอ้โหโดนอัด อือหือ นี่นะครับโดน ยิงจากนอกเขตโทษยังรับไว้ได้ครับประตูแหมเหนียวก็วากาบายาชิแล้วไงเมื่อกี้ เมื่อกี้ เอาคืนไม่ได้แหมประตูปัดไว้ เอ้ยโอ้โหยังรับไว้ได้ลมแรงครับตอนนี้ เอาเจอลูกยิงม้าศึก ยังติดตัวประตูนะครับ ส่งมาเอ้ายัง ยังบอลบอลยังเคลียร์ไม่ขาด เสียบไว้แหมประตู รับบอลจากนอกเขตโทษแล้วส่งมาให้กับคูนิโอนะครับ คูนิโอไม่ถึงบอลตอนนี้บอล ยิง overhead จากนอกเขตเอ้าประตู โอ้โหรับไม่ได้ครับ มองโกเลียตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง คูนิโอยิงครับด้วยความแหมแค้นเคืองจากจังหวะที่โดนอัด เอา โดนยิงอัดเหมือนกันครับ คูนิโอ ตามมาช่วยหน่อยครับกองหลัง โอ้โหโดนอัดเต็มๆครับ ส่งให้เพื่อนครับ เพื่อนยังเติมเกมมาไม่ทัน เจอสไลด์ครับเจอสไลด์ นี่นะยิงสวนครับ แต่ยัง ยังไม่เข้านะครับเอาครับคูนิโอสั่งการแล้ว ตอนนี้บอลติดน้ำออกข้างสนามไปครับญี่ปุ่นได้ทุ่ม โอ้โหกินแดนครับกินแดนมาส่งมาเอา ดันส่งให้กองหลัง ติดกองกลางตัวรุกของมองโกเลียครับนี่ครับโดนอัดส่งมา ส่งให้กับกองหน้าเอาไม่มีตัวประกบนี่ครับยิงลูกดราก้อนนินจาแล้ว แหม่แต่ประตูยังรับไว้ได้ ลูกหมุนครับพายุแรงมาแรงครับ กองหน้ามองโกเลียเก็บบอลไว้ได้เจออัดไว้ ส่งมาให้กับคุนิโอโอ้โหโดนอัด สไลด์ นี่ครับ แย่งบอลคืนมาได้เอาโอ้โหยิง ยิงอัดกันเอง บอลเอาแล้วครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้ว แม่หมดเวลาครึ่งแรกครับ เสมออยู่ครับหนึ่งต่อหนึ่งเอาละครับคุนิโอสั่งการแล้ว ส่งมา เอาละครับทำทางไปทางด้านขวายิงลูกดราก้อนนินจา บอลพุ่งมา แม่ตามซ้ำไม่โดน เอาละครับยิงเรียบร้อยครับแหม่คุนิโอพระเอกของเรายิงได้แล้ว แหม่สะใจครับลูกนี้สะใจ นำสองหนึ่งครับแหม่ดูท่าดีใจซะก่อน เอาละครับ ลุยต่อแม่สะใจครับคุนิโอยิงได้เป็นประตูแรกนะครับ เอาละครับ แหมเอาคืนไม่ได้เอาโห โดนพายุหมุน พระเอกของเรา โอ้โห โอ้โห หลับเลยอ้าวลูกบอลออกไป โอ้โหพายุ เอ่อญี่ปุ่นได้ทุ่มนะครับ เอาละครับ สั่งการครับสั่งการให้อัดเลยครับ โอ้โหโดนลูกมงแหมยังรับไว้ได้ครับโอ้โหลมมาแรงเหลือเกินนะฮะ ลมพัดมาฝั่งญี่ปุ่นด้วยระวังด้วยครับ โอ้โหยิงลูกกลางอากาศยังรับไว้ได้ ประตูญี่ปุ่นส่งมาครับให้คุนิโอในกลางสนามเจอลูกพุ่งมงของคุนิโอยังไม่ได้ยิงลูกแล้วก็นินใจครั้งครับกองหน้าด้านซ้ายแหมติดประตู เจอลูกยิงซ้ำแหมประตูยังรับไว้ได้แล้วคุนิโอไปนอนทำไมครับเนี่ย ระวังด้วยครับ มองโกเลีย counter attack มาทันทีกองหน้าสามตัวโอ้โห ลูกบอลชนเสา ยิงซ้ำอีกทีแหมประตูยังรับไว้ได้ เอาละครับส่งมา ให้กับแหม ยังกลับ ลงมาไม่ทันครับยิงโอ้โหยังชนเสายิงอีกครั้งแหมประตูยังพุ่งรับไปได้ครับญี่ปุ่น เหนียวอย่างกับวากาบายาชิเลยทีเดียวโอ้โหโดนอัดครับดูโคนิโอ เจอลูกยิง overhead ประตูยังกระโดดรับไว้ได้ เปิดยาวขึ้นมาให้กับคุนิโออีกครั้งหนึ่งแหมบอลเลยไปที่กองหน้ายิงลูก overhead ยัง ยังไม่เป็นไรประตูตอนนี้ โอ้โหเอาลูกโทษครับ ญี่ปุ่นได้ลูกจุดโทษ เอาแล้วครับ ยิงครับโอ้โห ยิงซ้ำอีกทีแหมประตูยังรับได้ครับ แล้วประตูเปิดมาให้กับกองกลางตัวรุกเอาแล้วครับ counter attack อีกครั้ง ยิงจากนอกเขตโทษแหมประตูยังพุ่งปัดมาแล้วรับไว้ครับ เอาละครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้ว บอลเลยมาแหมเลยเข้าประตูเลยครับเข้ามือประตู เปิดมาครับให้กับ แหมหมดเวลาครับ โอ้โห ญี่ปุ่นชนะมองโกเลียครับสองต่อหนึ่ง จากแหมประตูชัยของคุนิโอะนะครับพระเอกของเรา เอาละครับ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับคุนิโอะ ในเวอร์เอ่อ ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลเอเชียนะครับ ก็ชนะไทยชนะเกาหลีใต้แล้วก็ชนะมองโกเลียได้นะครับ โอเคครับสำหรับ คุนิโอะเอ่อ World Cup ฟุตบอลครับก็ ขอจบการ cast ด้วย เวลาเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคุนิโอะใน part ต่อไปนี่จะเป็นทัวร์นาเมนต์ของทวีปไหนก็ ติดตามรับชมได้เลยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ถ้ามี สิ่งใดที่ผิดพลาดนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบกด ไลค์นะครับถ้าถูกใจกด Subscribe ได้เลยนะครับถ้าอยากติดตามผลงานต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็รายการ Sid เอ่อ เกมเมอร์นะครับ Retro Game นะฮะ ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรายการนี้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ